อันนี้มาผมยังไม่ได้ล้างนะครับ ด้านหน้า แต่แกะออกมามันจะมีแตกนะครับ ชุดนี้ มันรื้อยากนิดนึงฝั่งนี้น็อตมันเป็นสนิมนะฮะเด็กรื้อมันก็เลยงัด แต่ผมเก็บชิ้นส่วนไว้อยู่นะพี่ ส่วนฝั่งซ้ายใช่ไหมพี่ที่พี่ของพี่เสียมันก็จะได้ ตามนี้ยังไม่ได้ล้างนะพี่นะมันก็เลยดูนั่นหน่อย กับคิว ประมาณนี้ ลองพิจารณาดูอีกทีก็ได้พี่ อุปกรณ์ มีชุดหลังนะครับ ชุดหลัง อุปกรณ์ที่เก็บไว้ ชุด ฝาปิด ถอดได้